ว่าไงเจ้าน้องสาวว่าไงเจ้าน้องสาวหืมหืมว่าไงเจ้าน้องสาวโอ้ยก็เออ
ตายไอ้เหี้ยพ่อกูมา
เฮ้ยตีมันดิทะเล โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เย็ดแค่ ไอ้สัสเก็บตั้งตี
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
มึงไม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูมีฮิวกูมีฮิวกูมีฮิว
ทำไมมึงไม่ ทำไมมึง
กูมีฮิวกูมี
เกลียดเลยสัสทำไมไม่ไปหาอาจารย์หลิงตัวใหญ่ไงเป็นไงดูกูเดินห้าวปะกูเดินห้าวปะไอ้เหี้ยเพื่อนมึงตายแล้วเติ้ล
อาชเวล ไหน
I may be merciful.
ไหนไหน โอ้
เกิดใหม่
ย
Is inevitable end. No need to rush.
อะไรของมึง โอ้ยมันตีแรงยังอ่ะเคลินอ๋อมันติด headshot ไอ้สัส
ไลฟ์คลิปรถถังไม่ได้อ่ะ จนเลย
จนอ่ะลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งเลย
Say hello to my little friend. The mountain's mysteries are known to
ว่าไงเจ้าน้องสาวว่าไงเจ้าน้องสาวอัพ skill heal อุ้ย skill heal มัน stack โอ้ยกูอุ้ย กูอัพเวลสอง
เกฟกูถามจริง เกฟมึง เก
เจ๊
ฟเออ
Is a rare jewel.
เพื่อนกูเพื่อนกูแบบไม่ไหวกับมึงแล้ว
ไอ้สัตว์เหลือทีเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมันยึกยักอยู่ได้
My heart is filled with sorrow. I give it freely to
ไปสหาย ไปเลยจ้า
เออไหนไหนกูไม่มีอะไรมีสกิล
มันเอามังกรเพื่อน มันเอามังกร
ไอ้เหี้ยอยู่กู
ไอ้มอนมานี่ไอ้มอนวิ่งมาข้างล่างได้ไหม
Demacia was my
ว้า
ไม่นะเพื่อน
ทำไมเกมมันไม่ยิงสโมกให้กูวะ
I will purge the void from this
เออมันเดินมันยังเดินมาไม่ถึงเลย ว่าไงจ้าน้องสาวหืมหืม ว่าไงจ้าน้องสาวโอ้ย
In the end, we only regret the chances we didn't take.
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าตัวเองเฮ้ยมานานกูหมดแล้วเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเออ
ตายใช่เหี้ย
ตายสิ
พ่อพ่อกูมา
มึงไงจะไอ้เชี่ยแล้วกูคิวไปได้สี่ตัวไอ้มอน กูไม่ได้ตั้งใจอะเพื่อนเออแต่มันไปเองกูรู้สึกกูเข้า ใจความรู้สึกมึงตอนนั้นแล้วเพื่อนที่มึงแบบ
Easy on the eyes, don't I know?
ที่มึงแบบลาดกูอะมันรู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง
เกฟเกฟอย่าห้าวเกฟมึงเวลห้าเกฟ
เฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมเกมเวลห้ามิซูโยเนียเวลเจ็ดวะ
เต็งเป็ดเลยวะ ปิดทุกอย่างปิดทุกอัน <laughs> อยากแกม
Clear.
แล้วกูได้อีกแล้วไง
Ah,
กู
stars are eternal.
กูขอโทษเพื่อน มันว่ะทาริก ทาริกเล่นมันว่ะ กูรู้สึกถึงชายแท้ในตัวกูอะเพื่อน
Embrace the cosmos.
ไปไง ใหม่แต่เก่าเก่าแต่ใหม่ไอ้
Love is simply beauty crystallized.
สัสเก่าแต่เก่าเว้ยเออ แม่ง
มันมีบอร์ดปะ
เออเดี๋ยวกูมีนะ อ่ะปักเลยแล้วกันมันไม่ยอมมันไม่นี่เราเพื่อน
Or
โดนกูแบบ ป่าก็ป่ามันมาแก๊งนะเมื่อกี้แต่กูแบบ สู้ได้ไงเก่งพอ
เสียเวฟฟรีเลยอ่ะ
ไม่ได้เพื่อน
ได้จัดเลย
Brilliant sparkle even in the
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลัง
ดูป้อม
absence of
เกมเดี๋ยวหลังเกมเดี๋ยวพาอันนี้เดี๋ยวหลังเกมอะเราแบกได้อยู่แล้วเพื่อน
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
Weapons
มานี่มานี่ มานี่
เกมเวฟไป
แฟดไอ้เหี้ยไพ่ ไพ่ก็แฟด
Always forward.
ว่าไงจ๊ะน้องสาวเอ้ย
อู้เกือบเกือบเกือบเกิดใหม่
The stars keep the darkness.
วู้
Enemy double kill.
สวย
เฮ้ยตีมันดิทะเล
Wither in my rage.
เฮ้ย
ละ กา
Blind them with our light.
โอ้โห อาชเวียมันนะ
เทีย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 อยู่ไหนวะ
Stand against
เก้าร้อย
เออ ไม่ไง อ๋อมันถ้ายิ่ง stack เยอะ มันจะยิ่งฮิวแรงว่ะ
Sometimes
skill Q กูว่า
life is worth dying.
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มึงยังไม่ตายละ กูเชื่อว่ามึงสองคนได้กูรอข้างบน
No need to rush.
ไม่ตายสักคนนะครับไอ้น้อง <laughs> มาเพื่อนเลนล่างแตกแล้วทีนั้นแหละ ทีนี้แหละพ่อหมีมึง โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เย็ดแม่โอ้โห แกกัดเลย
ไม่ stun นะ
I have seen the light too clearly to
เพื่อนไม่ stun หรอ
หมดเลยเหี้ยกูหมด
ever fear the darkness.
skill กูหมด
หมดก๊อก มามามา
ตอนนี้เพื่อนกูตายก่อน ไม่มีไม่มีไม่มี
You are my worst enemy. A little something from Target.
เอ้
สวย
ยเนี่ยไปไปป้อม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 
The stars were the question.
ไอ้สัสเก็บตั้งตี
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
มึงไม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูมีฮิวกูมีฮิวกูมีฮิว
ทำไมมึงไม่ ทำไมมึง
กูมีฮิวกูมี
เกลียดเลยแบบทำไมมึงไปหาชาลีตัวใหญ่ๆมึงหากูทำไมวะไอ้เหี้ย
อาชเวฟ เนี่ยกูเป็นแทงก็มันไม่ยอมหลักหลบหลังกูได้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
คนหลงคนหลงคนหลง
โอ้โหอมตะ
เฮ้ย ใครกดแฟนวะ
เออ
มึงดูคลิปกูดิไอ้เหี้ย
หกสิบตัว ไอ้เหี้ย
กูฟาร์มไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งขัดกูทุกวิถีทางเลยอ่ะ
เพื่อนกูว่าก็น่าสงสารว่ะ
กูเหนื่อย
The mountain showed me my path.
เพื่อนกูเป็นคนน่าสงสารเลย
กูบอกแล้วกูเป็นมิตรที่เหนื่อยมากไอ้เกมนี้กูเหนื่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวกูลงไปกันข้างล่างให้
เฮ้ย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 ไอ้ห่านี่มากระโดดใส่กูเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่รู้เหรอว่าพลังแห่งมิตรภาพอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะหึไปไปเคลียร์ข้างล่างก่อนมาเดี๋ยวนี้เนี่ย
Gems are wonderful facts.
Will never crack.
ไอ้มอน
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วกูได้เฉย โอ้โห
กูสาแฟดหลบ
ตอนแรก
skill นั้น
ตอนแรกกูกำลังไอ้เชี่ย ulti ดีไหมวะเพื่อนกูจะ
Is a job well done.
ตายไหมวะ เอาสรุปตาย
เฮ้ยกูว่ากูรอดแน่ตอนแรก
The fight.
กูว่าไอ้กูแฟดหลบอ่ะกูรอดแล้ว
เออกูกูนึกว่ามึงจะรอดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแฟดตามว่ะไอ้สัตว์อยากจะแดกกูขนาดนั้นเลย ต้องรอกูก่อน late game มึงเจอกูไอ้สัตว์ จะแดกหัวพวกมึงทีละตัวเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กูจะแดกหัวมึง
Love
เอ้ยไอ้ น้อง
sparkle even in the absence of
ไอ้น้อง
ตายนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย อืมวุดวุดวุด <laughs> มาละ
<laughs> สิ่งจัด
หลังหลัง
เฮ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะอาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ตัวเหี้ยแล้ว
เฮ้ยมอนมอนไม่เห็นมอน
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คนหลงคนหลง
Up the mountain we go!
สักตัวสักตัว มอนมอนไอ้เชี่ยมอน
โอ้โห แรงจัด โอ้โหเป็นกูทำอะไรไม่ได้เลยเฮีย
Hard.
ไม่ได้ว่ะเพื่อนกูมี กูมีหน้าที่แค่จับคนหลง เพื่อนกำลังมาเพื่อนกำลังมา
อุ้ยโอ้โห
นี่หน้าแบบอีกทางอ่ะหน้าแบบไปหาเพื่อน
ไม่ไม่มันอันติอยู่แล้วไงเมื่อกี้อันติเคลลินอะโอ้ยเฮียอยู่นี้ไอ้สัตว์
เฮีย
อยู่นี้มัน
โคตรแรงเลยไอ้สัตว์เลย
แรงเกิน แรงจัดเลย
สองทีกูเหลือ กูเหลืออยู่ปิ่มเดียวไอ้เหี้ย ฟารอนไหม
มอนไอ้มอน
And against
โอ้
โอ้
โหเกือบตาย
the mountain reveals the harshest truths in our
โห ไปแล้วมันจะยิงหัวกู
กูเกือบตายไอ้มอนกูบังได้ไอ้มอนมึงหนีนะไอ้สัตว์
soul.
ไม่สนแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้วมีหว่าก็ไม่บอก
เฮ้ยไม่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 
ไม่ดักตัวนั้น ตัวไหนก็ได้ไม่เอาตัวนั้นนะ
As the mountain is eternal, so is hope.
จริงไอ้ขนาดขนาดเปิดก่อนน่ะ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เอาปะล่ะเก้าวิเก้าวิแปดเจ็ดหก ห้าเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่คุ้มแล้วไม่คุ้มแล้วเอาเลยเอาเลย
เพื่อนมันกูไปช่วยเกวนกัน
ได้นะถ้ากูตัดได้อะเอาป่ะเอาไหมกูแฟดนะ
แล้ว
สามสอง ไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> คุยถอกเออ
I
กูผิดเอ
am no longer the man I once was.
งไอ้เหี้ย
ในตวงเมื่อกี้
นี่ นี่แหละที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้ปูดไอ้สัตว์
เปรียบไม่มีอะ
Honor the mountain.
ไอ้เหี้ยถ้ามึงคิด ถ้ามึงคิดตันโดนนะได้แล้วจริงอ่ะเนี่ยโซลกรแล้วแหละ เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไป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 มังกือมังกือ
I
มังกือ มังกือไอ้เก็บ
เออเปิดก่อนได้ปูดเลยไอ้สัตว์
<laughs> แล้วฝัดไปคนแรกเลยนะไอ้เหี้ยก็อย่างฮา
ไอ้เหี้ยแต่กูเลือก skill ของมึงมันโดนตันมันโดนพอดีอ่ะกูคิดว่ามันจะเดินด้วยกูคิดว่ามันไม่โดนไอ้เหี้ยกูเลยอันติดักไอ้สัตว์แม่ง <laughs> ดักเกินไปหน่อย
ไอ้เหี้ย บางทีมึงคำนวณอะไรเยอะไป
เออคิดเยอะเกินเนี่ย
เยอะเยอะไปเป็นวาเลยเฮีย
Never done.
ยิงกันแล้วโหจังหวะโคตรสวยเลยที่เอาโยเนะกลับมาเก่าได้แล้วชนะอะไรเหี้ยจริง
เนี่ยคิดการไกลไกลไปหน่อย
ไกลไปเยอะเลยแหละ
The mountains
ไอ้เหี้ยเอาอีกแกอะไร
โอ้ยมึงมึงเสกลงหัวมันดิกูว่า
กูกลับ
skill มึงใช้ง่ายสุดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูเผื่อเมื่อกี้กูคิดว่ามันจะวาง
เผื่ออะไรเยอะแยะวะเมื่อกี้ก็เผื่อไปไกลไอ้นี่ก็เผื่อสั้นๆ
ไอ้ตัดออกซอนย่าแม่งเลยไอ้เหี้ยกันตาย
The mountains quest.
โอ้โหดูคลิปคลิปวินเลนกูแม่งห่างกันเป็นโยชน์ ห่างกันเป็นกิโล
เจ็ดสิบเก้าต่อสองร้อยอ่ะ เหมือนเล่นคนละเกม
Say hello
ส วัสดี
สี่สิบวิ
to Legend.
ครับ ไม่ไม่ไม่เพื่อนหมูไม่มีอันติแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันมันมันอยู่ในนะอยู่ในนะ
มองยาก กูปา skill Q ใส่ได้นะ
เฮ้ย มอนมอน
สอง เดี๋ยว หนึ่ง
นี่ไง
สวย
<laughs> แล้วก็ทุบพอดีด้วย เอ้า
ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเอ้ยทีนี้สึกยอมไอ้สัตว์โยนเนะแม่งตั้งตั้งเท่าไหร่ที่จะให้มันแบก
ยอม
A little glimmer in their eye.
พี่มันคิดอะไรวะ โควิดมันต้องเอากู
เอ
มึงไม่ตี
อทุบแม่งมึงอยู่ทำไม
Ah,
นิ้วนิ้วมัน
นี่
stars are
กูชี้เลยนี่
ตาย
I answer for my.
กู จุ๊บมัว
Now it's your.
จุ๊บมัว
คือเกลียดเหรอคือเกลียด ไอ้ทุเรศ
จุ๊บมัวเลย เฮ้ยมอนได้เอ้าไม่คอมโบ
ไม่โดนไม่ทันไม่ทัน เอ้ย
My heart is filled with starlight.
ไม่อยากติ๊ก ตายเข้า
I give
เอาแม่งเอาแม่งมันโดมันโดปลาขวาน อิโต้ดีกว่า
Easy on the eyes.
มันโดมีอิโต้ เอ
Don't I?
อ เออนี่จุกจุก งูละเฮ้ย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 
ผมว่าอันตีไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูไม่เข้าไปวะ
Never submit. A little something from Carla.
โดนหลอกตายเลยไอ้สัตว์มันเอาเลสนะเนี่ย
Always hold their own.
ได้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 สวยสวยจังโอเค ไหวไหมไหวไหมมีหลังเข้า มีหลังเข้าแอนอันติ แอนไม่มีอันติอีก ไหวปะ
ไม่ไหวไอ้เหี้ยมันไล่กู
อุ้ย
มันไล่กู
เติ้ลมาลงไปเติ้ลแอลลี่ลงไป
The star
ช่วยกูที
นี่ตันแล้ว เออ แม่งเลนบนกูจะแตกแล้วไอ้เหี้ย
Shall
เลนบนกูจะตายห่าแล้ว นี่ขนาดมันแทงได้เลยเพื่อน
ไปยัง เกิดใหม่
Jins first, don't
เออ
Life
แค่เนี้ย
is worth dying.
เฮ้ยบาลอนบาลอนบาลอน
แม่ง เอ้ยเดี๋ยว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 ไปแป๊บนึงไอ้เชี่ยตัวละครกูอ้อมมาแล้ว
บาลอนบาลอนบาลอน แล้วกูอาใส่เลยได้ไหม
ไม่ได้ มันเป็น object ใหญ่แบบ ไปแล้วจ้า
ไม่เอาละ หรือไง
เอา
มึงจะไล่ต่อเหรอ
I serve not, but
โอ้พี่
death.
สวยแต่กูยังไม่ถึง
แค่นั้นแหละ
อ่ะแล้วกูมาทำไม
The heavens strike.
ไอ้มอนกูไม่มี อี ดับเบิลยู กูไม่มี W
เดี๋ยวว่าไปเก็บงานเอง
I have seen the light too clearly.
เฮ้ย <laughs> มันลง
แล้วก็ยิงยาวถ้างั้นก็ไปต่อไปต่อไปต่อต่อไปต่อไปต่อ
มอนมันเกิดแล้วนะ
ไม่ความจริงแอดอะมันต้องวิ่งมากับเรา
The mountain showed me my path.
เว้ยเฮีย
ไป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 ถอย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 
แอดมันไม่วิ่งมา ตัว มันไม่มีอาร์ท็อกอะมันมันกูมีกูแรงไงประเด็นอะ
วิกวิกวิกใจเย็นวิก
ต่อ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 อยู่แถวนี้แหละ
อยู่นู่นไปละไปเอามังกรเอามังกรเฮ้ยไม่ได้ไม่ต้องละไม่ต้องละ
ไปเกิน แล้วกูแฟดหยอกเฮ้ย โอ้ยเติ้ลขอโทษกูเดินอ้อมไกลเกินไปหน่อย
โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โหเมื่อกี้แม่งหันอีกนิดนึงนะ กูหันอีกนิดนึงนะ
ตูม
<laughs> ระเบิด ตัวแตกไอ้เหี้ย
ไม่ได้อาแล้วนะกูบอกก่อนนะเมื่อกี้
เอาไม่ให้หมดเอาไม่ให้หมดไอ้มอนไอ้มอนไอ้มอนป้อมไอ้มอน <laughs>
อืมอืมอืม
ไอ้มอนตายแล้วน่ะ เออ
ร้อยกว่าบ้านคือ
เหี้ย
ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายสักคนนะครับไอ้น้อง